วัสดีค่ะ หมอบรูซนะคะคชิสราศรีดาโคตรรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Tiffany ครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ อย่างที่ใครๆ ถ้าได้ติดตามนะคะ ก็จะรู้ว่าบรูซเนี่ยผ่าตัดศัลยกรรม ยุบหน้าผากแล้วก็กรอโหนกคิ้วที่โรงพยาบาลวรรณสิริไปนะคะ ตอนนี้ก็ครบรอบ หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ สวยแล้วก็ละมุนมากๆ เป็นธรรมชาติมากๆ เลยค่ะ เหตุผลที่บรูซเลือกผ่าตัดที่โรงพยาบาลวรรณสิรินะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราผ่าตัดโดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางสองนะคะ ห้องผ่าตัดเนี่ยมีความสะอาดมากๆ ปลอดเชื้อ Clean Room สิทธิบัตรจากประเทศอังกฤษค่ะสามนะคะ เราดมยาโดยวิสัญญีแพทย์ทุกเคสดูแลละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ห้องพักของเราเนี่ยมีความทันสมัยมากๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็มีพยาบาลดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะเลือกทำศัลยกรรมสักอย่างหนึ่งเราจึงต้องศึกษาข้อมูลเหล่านี้ให้ดีค่ะ แล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองบรูซจึงมั่นใจในโรงพยาบาลวันสิริค่ะ เพราะที่นี่เขาครบครันเรื่องการดูแลความงามมากจริงๆค่ะ